ไทยขวางขวางเอาไว้ ทำให้สิงห์ไพรหนีรอดไปได้
พี่สิงห์ไพร
ฉันสวยแท้
ยังสวย
งาม
พวกมึงนี่ ชมกูอยู่นั่นแหละ
ใคร
มึงอะ
ใคร ลิเกตัวนี้รูปร่างเหมือนสบู่บูด
ปากดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะ
ไม่ชม
เหมือนสบู่ใกล้จะหมดก้อนอะไรอย่างงี้
ไม่ชอบ
นี่พวกคุณ คุณเป็นใครกันเนี่ยฮะฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณมาก่อนเลยอ๋อแสดงว่าคุณไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้ใช่ไหมถ้าเป็นคนแถวย่านบ้านนี้นะคุยคว้ามีดคว้าไม้ไล่ฆ่าพี่สิงห์ไพรมาแบบนี้หรอกฉันจะบอกอะไรให้นะพี่สิงห์ไพรพี่ชายฉันเป็นพี่ชายที่ฉันรักมากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นยุงไม่แต่แรงไม่ตอมถ้าคิดจะฆ่าพี่สิงห์ไพรข้ามศพฉันมาอะไร
พูดคนเดียวเลย
ทำไม
ทำไม
ไอ้ป่ะ
ยุ่งอะไร
ตัวอะไร
ไอ้นี่ไอ้บ้าตัวอะไรเนี่ย
ไอ้นี่มันแบบอะไรเนี่ย
ตายแล้วนี่มันล้อเลียนอะจะยอมมันได้ยังไงเนี่ยฮะมันล้อเลียนแล้วต้องไปสนใจมันสิ
เฮ้ยมันอะไร อะไร
ไปจัดการมาเลย
เดี๋ยวพี่จัดการเองดีกว่า
อย่ายอมนะ
เราเราไปเลยไม่ได้ตายตายแล้วพวกคุณเป็นใครมาจากไหนคะจู่ๆก็มาฆ่าพี่ชายฉันพี่ชายคุณทำด้วยอะไรไหนคุณตอบสิคะคุณบอกมาคุณทำด้วยอะไรคุณบอกสิคุณทำไมไม่ตอบมาแล้วคุณฆ่าพี่ฉันทำไม
จะมาจะ ก็ยังไม่ทันได้ถามอ่ะมึงพูดอะไร
นี่
ไอ้ทีบแม่ง
ไม่ไปห้าม
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้กูไม่ใช่ลูกเลี้ยง
เป็นไรบ้าง
สุภาพบุรุษมาก
เออไล่ถีบผู้หญิงมึงเก่งจริงๆ
ถีบกลางหลังเลย
คุยกันดีๆเนี่ย
เออมันก็สิ่งมีชีวิตเหมือนกับเราเนี่ยแหละ
อย่าไปกลัวมัน
คนปะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
นี่คุณ
เพิ่งจะเจอหน้ากัน
รับรางวัลด้านหน้าด้วยครับรางวัลนะครับรับรางวัลหน้าด้านเวทีด้วยครับผม
ด้านหน้า
ปากเป็นไรเนี่ย
ขอบคุณนะ
ปากไม่ค่อยดีเนี่ย
เกงมันย้อยดึงขึ้น
อืมอย่าเต้ เดี๋ยวเห็นอกล่อง
ใครขับวะ
โอ้
อกล่องอกล่อง
มะม่วงมะม่วงอกล่อง
ครับผมขอบคุณมาก ให้กันไม่จบไม่สิ้น
ขอบคุณมาก
เดินกันทั้งคืนเลย
เออ
จะมาพูดอะไรไหมเนี่ย
สู้แม่กูก็ไม่ได้
ทำไมอีกอะ
แต่คิวกินมั้งไม่ค่อยเดินกับใคร นั่งอย่างเดียว
ผมเอามาให้
เออเหนื่อย
นี่พวกคุณ
นี่
เป็นใครกันเนี่ยคะแต่งตัวประหลาดที่สุดเลย
โอ้มึงอะต้องโดนกูแล้วไอ้ฝ่ายผ่าน อย่าให้กูเห็นมึงอีกนะ
ออกด้วยกัน
เจอจลัดจริงๆ
เจอหน้ากันคุยให้รู้เรื่องก่อน ผมจะแนะนำตัวให้คุณได้รู้จักว่าผมเป็นใคร ผมเองนะมีชื่อว่ามินทราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อลูกระดายแห่งแผ่นดินไทยใต้
ตายแล้วองค์หญิง องค์ราชบุตรมินทรา
ใช่แล้ว
เป็นเจ้า อ๋อ องค์ราชบุตรมินทา
รามินทรา
ถ้าอย่างนั้นนะฉันลาแล้วจ้ะไปไปแล้ว
พี่เดี๋ยวก่อนสิ พี่เธอจะรีบไปไหน
ไปไหนแม่ชีผ้าขาว
ชี้ไหนแล้ว
ก็สีขาว
ชุดฉันฉันไม่ใช่ชี เออคือว่า
นี่คุณ
ฉันจะรีบกลับบ้านนะจ๊ะ
แสดงว่าคุณเนี่ยต้องรู้จักผมมาก่อน ใช่หรือเปล่าเธอต้องรู้จักฉันมินทรามาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นเธอรู้ชื่อฉันแล้วทำไมต้องแสดงอาการกลัวออกมาแบบนี้ด้วย ไปได้ยินอะไรมา สารภาพมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้แกะ
คือว่า ฉันได้ยินคนในตลาดเขาพูดกัน ว่าองค์ราชบุตรมินทา มีนิสัยใจคอที่ดุร้าย และใครจะกล้าคุยด้วยล่ะจ๊ะ
เธอได้ยินคนในตลาดเขาพูดกันว่าฉันมินทราเป็นคนดุร้ายอย่างนั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
นี่เธอพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย แล้วเดี๋ยวก่อนนะเธอชื่อว่าอะไรเหรอ
เอ่อคือว่าหม่อมฉันมีชื่อว่ามาลัยไหมคะ
ชื่อว่ามาลัย หน้าตาก็สวยชื่อยังเพราะอีกต่างหากนี่มาลัย ตอนนี้มาลัยเนี่ยได้เจอกับฉันมินทราแล้วและที่สำคัญได้พูดคุยกับฉันมินทราด้วย ตอนนี้มาลัยก็น่าจะรู้แล้วนะว่าจริงๆแล้วเรามินทราเนี่ยเป็นคนดุร้ายอย่างที่เขาลือกันจริงหรือเปล่า
จะไปเชื่อใจได้ยังไงล่ะไหมคะ เพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่ พูดคุยกันแค่เท่านี้เองยังเชื่อใจไม่ได้หรอก หน้าตาก็น่ากลัวไว้ใจได้ยังไงเรา
นี่หน้าตาน่ากลัวเหรอ ทำหน้าไม่ถูกเลย นี่แล้วอย่างนี้อะไร อันนี้น่ากลัวแล้วอันนี้หน้าอะไรเนี่ย
หน้าเป็นปลาจ้องมองเลยมึง
เป็นไงอ่ะ
มึงไม่เคยรู้ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
เออกูก็จำเขามาอีกที
ช่วยหน่อยเถอะ
กูว่ามันคงประหลาดน่าดูแหละปลาจ้องมอง
อะไรอ่ะ
ช่วยจีบเขาหน่อยได้ไหมเขากลัวแล้วเนี่ย
จีบเอาก็จีบเขาสิ
ไม่ จีบไม่เป็นไงช่วยหน่อยช่วยหน่อยได้ไหม
อ๋อจีบอ๋อจีบไม่เป็นให้ช่วยจีบเอางี้ช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดตามนะคอยพูดตามนะ
ทำไงดีอะ
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังเดี๋ยวคอยพูดตาม
รีบบอกเลยนะเพราะเดี๋ยวเขาหนีไปก่อน
เอออ่ะ
เดี๋ยว
เออมาลายจา มาลายจา
มันไหลจ้า
จับพูดจับผู้เฮเฮจับพูดจับผู้เฮ
จะบูจะบูเฮเฮจะบูจะบูเฮ
ไปบ้า
เป็นการทักทายของชาว
ภาษาอะไร
ชาวเผ่าชาวเผ่า
ชาวเผ่าอ๋อ
ชื่อมาลัยไง
ยังมาไหลไง
ใช่จ้ะ
อ้าวชื่อนั้นจังไง
เอ้าชื่อนั้นจังไง
โอ้สำนงสำเนียงมาหมด
ดีๆเสียดีๆเสีย
ดีดีเจ้าดีดีเจ้า
ฉันเริ่มกลัวจริงๆนะล่ะจ้ะ
ไม่กลัว
ล้อเล่น
<laughs> ละเล่น
อ๋อเราเล่น
มาลัยจ๋า
อะไรจ๊ะ
อยากจะชวนมาลัยไปทานข้าว
อยากจะชวนมาไหลไปทานข้าว
ชวนไปทานข้าว
ไปกับเราไม่ต้องโกรธ
ไปก็เราไม่ต้องกลัวอด
อ๋อ
ชาวฟันของฟังอินฟันของผัด เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัดเย็นฟาดฟัดฝัด
จะไปฟัดทำไมเล่า
ปัดสัตว์
เปลี่ยนใหม่
พักฝัด
มาเลยจ๋า
ฟักผัด มันอะไรจ๋า
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ผมไม่ต้องล้างจานด้วย
เดี๋ยวเราล้างให้
เดี๋ยวเราล้างให้
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความช่ำ
จะไปฟ้ามช้ำทำไมเล่า เปลี่ยนไป
ตกลงจากขอบคุณมากนะ
ไปทานอาหารทะเลดีกว่า
ไปทานอาหารทะเลดีกว่า
มีอาหารทะเลอีก
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกึ้งหึงตื่นต้น
ไปหึงอึ่งทำไมเล่า
กินกั้งแม่มเลยเชื่อกู
ฉันว่ามันลำบากไปไหม
ไปหึงอึ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่ทานแล้ว
ไม่เอาไม่ทานแล้ว
จ้ะไม่ทานไม่ทาน
ไปหาเพื่อนเราดีกว่า
หาเพื่อนเราดีกว่า
เออไปครับ
เพื่อนเราใจดี
เพื่อนเราใจดี
จริงเหรอจ๊ะ
สำลีขายหอมสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี
แต่จะเล่นผิดประเภทซะไง
สำลีขาย
ฮะ
อะไรนะ
สำลีขายหอมสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี ออดอีออดออด เสียงปีเสียงปี
เล่นให้ดีนะ
อ่ะเล่นสักทีเสีย
สำลีขายหอมสำสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี อ๋อ
ออดอีออดออด
อ๋อนี่เอาเอาด้วยเหรอ
ไม่ปีไงปีเสียงปี
อ๋อจ้ะ
ไปหาอาด้วย
ไปหาอาด้วย
อาเราใจดี
อาใจดี
โหหลายคนจัง
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี ก็อาเฮียหลี มามองทำไม ไม่ผิดอันนี้ไม่ผิด
ใจไม่ดีเลย
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาหลีเฮียอาเฮียหลี แหมอะไร ไม่ผิดสักหน่อย อาเฮียสักที
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาหิ อา
เดี๋ยวใจเย็นสิ
ทำไมอะไรพี่
บอกแล้วอย่ารับงานกลางวันบ่อย ลิ้นพัน
แป๊บนึงนะ
อา
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาหลีเฮียอาเฮียหลี
เออ เออ แค่นั้นแหละเต๋า
อย่าเกินน้ำลาย
พูดโชว์น้องหน่อยพูดให้มันเป็นจังหวะจากโคนให้มันเรียบร้อยเลย
เต้นจัง
อาเลีย
เลีย หายมาถึงก็เลียเลย
เลียติ่ม หิวไอติม
อ๋อ
ไปเต็ม
พูดมันจะชัด
ไม่
นึกถึงไอติมวอ
ใกล้เต็มไง
จะกินไอติมวอ
มาเรียนเลยเป็นพ่อเกียบเลย
อากาศหนาวจะกินไอติม
ฟังยากจัง จ้ะ
บ้านอาเราปลูกแตง
ฮะ
มีหลายอย่างให้เขาแดกไปเถอะ บ้านอาเราปลูกแตง
บ้านอาเราปลูกแตง
แตงดีจากสุพรรณ
แตงดีจากสุพรรณ
มีแตงอีกเหรอจ๊ะ
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แจ๊แจ๊แจ๋แจ๋
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แจ๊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 
มีแจ๊แจ๊แจ๊แจ๋
แจ๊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 
ไม่กินแอปเปิ้ลอ่ะมีอะไรก็พูดไปเสีย
พอแล้วจ้ะ ฉันอิ่มแล้วล่ะ
มีอะไรก็พูดไปเสีย
อ้าว
เราอะเราอะ
เราอะเราอะ
<laughs> ทำท่าจะมีเรื่อง
ไม่
<laughs> ทำท่าจะมีเรื่อง
คือว่า
ไม่รู้เรื่องสักไง
ไม่รู้เรื่องใช่ไง
อ่ะพูดเสีย
อาพุเซีย
อ้าวพูดอะไรนะไหมคะผม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
จะเอาไง
เจ้าไง
ไม่
เราอะ
เราอะ
ประกาศคอซะนี่
เดี๋ยวก้านคอแล้ว
โอ้ยกระโดดหยงเลย
ก้านคอก็ทำไมเนี่ย
ที่ไหนระบบมีอะไรก็พูดไปเสีย
มีเรื่องจังไง
หมดแล้วเสีย
จะไม่บอกสิล่ะ
มันจะอู้ เบลอ่ะ
ไปต่อยกูข้างล่าง
ชอบน่ารัก
นี่ผมฉันทำอะไรผิดนะเพคะ
พอดีว่า เล่นกันนิดหน่อยอ่ะอย่าเข้าใจผิดนะ ทำตกใจหมดเลยมาลัยเราไม่ได้ทำอะไรมาลัยหรอก
จะเชื่อใจได้ไหมเนี่ย
คุยกับเรามินทราก่อน เราขอเวลามาลัยสักแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่า เรามีเรื่องอยากจะบอกให้มาลัยรู้ เรามินทราตั้งแต่ลืมตามองดูโลก สิ่งที่เรารู้นั่นก็คือเพลงดาบเพลงทวนการออกศึกออกสงคราม จบจนเราอายุยี่สิบปีแล้ว เราไม่เคยคิดเรื่องความรักมาก่อนเลย แต่มันน่าแปลกใจ ทำไมวันนี้ เราได้พบหน้ามาลัยแล้ว มันทำให้เรามินทรา ลืมเรื่องศึกสงครามไปจนหมดสิ้น เรารู้สึกถูกชะตา และก็ชอบมาลัย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าหากว่า เราอยากจะ ขอมาลัยมาเป็นแฟน เป็นแฟนเรามินทราน่ะแล้วมาลัย รู้สึกยังไงบ้างยังกลัวเรามินทราอยู่หรือเปล่า
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านพูดจริงๆเหรอเพคะ